สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่อง Maenu channel นะคะ ค่ะวันนี้แม่นุ แรงเสียงดังไม่ได้นะทุกคนนะ พูดดังไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวแม่นุมีอะไรแอบเอาไปเซอร์ไพรส์พี่โซเฟียนะทุกคน พอดีว่าพี่โซเฟียอยากกินขนมกรุบกรุบเล็กน้อยนะทุกคนนะแล้วก็บ่นมานานเป็นเดือนเดือนแล้วทุกคนแต่แม่นุใจแข็งนะไม่ซื้อให้เนาะแล้วก็แม่นุไอ้ก็ทำความดีนะทุกคนไอ้ก็ช่วยทำงานบ้านช่วยดูแลน้องได้เนี่ย กาเอาเป็นว่าเมนูกันนี่ใจอ่อนนะทุกคนนะเมนูแอบสั่งขนมให้พี่โซเฟียมาทุกคน มันเป็นขนมอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมพี่โซเฟียนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูพี่โซเฟียทำอะไรนะทุกคนเนาะ ไปดูกันเลย นี่นี่เดี๋ยวไอ้ดูขนมก่อน นี่ เมนูสั่งมาเรียบร้อยแล้วทุกคนได้มาเมื่อวันตอนเย็นนะทุกคนเนาะนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะทุกคนนะ ไปให้พี่โซเฟียลุ้นทุกคน ไปดูกันเลย จ้าทำอะไรอะน้องอันนี้
เจ้าค่ะ
<laughs> ไม่รู้เล่นอะไร จ้าเอพี่โซเฟีย นั่นนั่นนั่น อะไรล่ะไม่มีอะไรเลย เซอร์ไพรส์ ได้ไปแล้วทุกคนดีใจออกนอกหน้าทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในกันนะทุกคนนะว่ามันจะเป็น แบบไหนเนาะกลับไปดูกันเลยมา ตอนนี้นะคะนี่ เรามานั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วทุกคนเตเด้ นี่ของเซอร์ไพรส์พี่โซเฟียดีใจไหมพี่โซเฟีย ดีใจค่ะ แต่ว่าเขายังไม่แน่ใจทุกคนว่าข้างในพี่โซเฟียรู้ไหมข้างในนี้มันคืออะไร รู้ไหม เขาไม่รู้จริงทุกคนเพราะว่าเมนูสั่งมาเองอันนี้เนาะน้องอันนี้ค่ะนี่ น้องอันนี้อยากรู้ไหมข้างในเป็นอะไร อยากรู้ไหม น้องอยากรู้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะโอ้ นี่ทุกคนไปเตรียมกรรไกรมาแล้วเนาะนี่ น้องอันนี้เนาะนี่เอาเดี๋ยวเราจะให้พี่โซเฟียแกะเองทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในมันคืออะไร เอามาแกะเลย เอาแกะเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ดีใจไหมล่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราดูว่ามันคืออะไร
มันคือผักอบกรอบ
นี่มาแล้ว
ผักอบกรอบของฉัน
นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่พี่โซเฟียแกะออกมาแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยว
พี่ดาหรือเปล่า
เราจะไปดูข้างใน <laughs> ตอนนี้นะทุกคนนะ ก็ ออกมาลักษณะแบบนี้ทุกคนนี่อยากบอกทุกคนนะคะว่าเมนูนะแอบสั่งไปให้พี่โซเฟียพี่โซเฟียนี่นะอยากกินมาประมาณเดือนกว่าแล้วนะพี่โซเฟีย เดือนว่าแล้วทุกคนพี่โซเฟียกินมาเดือนว่าแล้วแต่ว่านี่ เมนูไปแอบสั่งมาก็ตั้งขาขนมขาส่งนะทุกคนก็คิด105 บาททุกคนได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยว ซองไม่เละเลยทุกคนซองไม่เละเลยนี่
แม่แป๊บนึงนะ
ลักษณะซองสวยมากทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเนาะ ตีกันแล้วทุกคนตีกันทุกคลิป
จึง
ตีกันทุกคลิปทุกคนนะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะทุกคนนะว่า มันจะ
เป็นยังไง
เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูข้างใน นี่ กันไกลไม่ทันแล้วทุกคนเมนูซีกแล้วนี่ซีก ตอนนี้เอาไปดุมสูดอากาศกันอยู่แล้วทุกคน
หอมอ่ะ
อุ้ยทุกคนกลิ่นมันหอมมากตอนนี้เด็กๆบอกว่าหอมมากไม่รู้เป็นบอกว่าอยากใส่ข้าวหรือว่า เอามาเดี๋ยวจะเทเนาะ
เทเลย
เท เรามาดู ว้าว อุ้ยทุกคน โอ้ย นี่ มันก็เยอะมากนะทุกคนเนาะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วคนเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันข้างในทุกคนว่ามีอะไรมั่ง นี่เป็น
ตะกี้
กระเจี๊ยบทุกคนนะ นี่คนนี้กินไปเรียบร้อยแล้ว
แครอทหรือเปล่า
นี่จะเป็น น่าจะเป็นแครอท ถ้าไม่แครอทก็เป็นมันฝรั่งเรื่องอะไรทุกคนเนาะเดี๋ยว ไม่แน่ใจชิม
ก็มา
โอ้ยทุกคน มันคือฟักทองพี่โซเฟียมันคือฟักทอง นี่อันนี้มีเป็นเห็ดหอมเป็นเห็ดหอมเนาะ อันนี้เป็น พุทรา อันนี้เป็น อะไรนี่ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรทุกคนเนาะ อะไรวะ
แข่งว่าเลย
มันยกไกลๆแตงกวาแต่ไม่ใช่แตงกวา มันคืออะไร อันนี้จะเป็น มันม่วง โอ้ยมันก็มีหลายอย่างทุกคนอันนี้เป็นเผือกเนาะ โอ้ยเด็กกินก็เสียงกรวบกราบกรวบกราบทุกคน
ก็มา
อ๋ออันนี้เป็นมันฝรั่งนี่มันฝรั่งมันฝรั่ง ยำแล้วทุกคนแม่ว่ารีวิวเซ็ตทุกคนเนาะตอนนี้
ก่อน
เด็กกินกระจุยกระจายทุกคนแม่ก็รอไม่ได้หรอกกินเลยดีกว่า ว่านทุกคน ฟังดูเสียงกรอบฟังดูเสียงกรอบ โอ้ย นี่ไปฟังเสียงกรอบทุกคนเอาน้องอันนี้กินให้ดูหน่อยค่ะ นี่อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะโอ้ฟังดูเสียงกัดทุกคน เอาพี่โซเฟีย พี่โซเฟียอีก ว้าว กรอบสุดยอดเลย กินในนี่ชิ้นแรกทุกคน มันไม่รู้คืออะไรเด้นะ อันนี้เมนูไม่รู้จริงทุกคนอ่ะมันคืออะไร กรอบมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ค่ะกรอบมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะพี่โซเฟีย นี่ อันนี้เป็นเผือกเป็นเผือก อร่อยมากทุกคน มันไม่ได้แข็งมากทุกคนนะ มันจะแข็งหน่อยแต่มันจะมีความกรอบเยอะว่า อร่อยมาก อร่อยไหม ฟันสะเทือนไหม <laughs> นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ <laughs> ต้องกินระมัดระวังนะคะ
อะไรนะ
ค่ะ กันเลยค่ะ กัดออกกัดกันโอ้
มัน
นี่เลย
ค่ะอร่อยจริงเมเชียอร่อยอร่อย ไม่อิ่มที่ค่ะ กินเลยค่ะ
นี่จะหลับ
ได้ไหมคะ ได้แครอทคะ
แครอท
โอ้เนี่ยแครอทโอ้ยกินโชว์ซะด้วยโอ้ย <laughs> เจ๊เจอกล้วยด้วยเหรอคะ โอ้ยมีกล้วยด้วยทุกคนแต่ว่า
มันเป็นวงกลมเนี่ย
อ๋อนี่ไง นี่มีกล้วยด้วยเมนูอย่างห้าไม่เจอทุกคนเพิ่งเจอ
What?
นี่กล้วย
ไม่ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะเอาจริงๆนะกาสรุปเลยว่า ไอ้นุ่มอบกรอบนี่นะพี่โซเฟียเนาะ มีไล่ผักมาทุกคนนะเอาจริงๆมันก็เหมาะสำหรับเด็กเด็กที่ไม่ชอบกินผักนะทุกคนสามารถ มาจุ๊บอีกแล้วทุกคน <laughs> สรุปว่า ขนมอบกรอบนี่นะทุกคนเนาะกามีผักไล่ชนิดมากทุกคนเอาจริงๆนะเหมือนว่าเด็กที่ไม่ชอบกินผักกินไรเนี่ยก็สามารถเอามาให้เด็กๆกินได้นะทุกคนเนาะก็ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยทุกคนนะแต่ว่านั่นแหละ ต้องแบบว่ายังไงอ่ะ มันจะมีความแข็งเล็กน้อยนะทุกคนแต่เหมือนว่า ใครฟันไม่ดีได้นี่ก็แนะนำว่าไอ้เล็ก <laughs> การ สำหรับวันนี้นะทุกคนนะเมนูกับพี่โซเฟียกับน้องนี่นะ สนุกและก็มีความสุขมากๆค่ะทุกคนตอนนี้เพราะว่าจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่พี่โซเฟียอยากกินเนาะแล้วก็พี่โซเฟียก็ได้ดังใจแล้วทุกคนเนาะกา วันนี้เราก็ได้มาชิมรสชาติแล้วทุกคนอยากบอกว่ากินครั้งแรกนะทุกคนนะอันนี้นะเป็นผักอบกรอบแบบนี้เนาะ ก็ใครสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Lazada ได้นะทุกคนนะ ก็มันจะมีแบบถั่วไปนะมีไล่งอเลยนี่แต่ว่าเนี่ยเมนูไปเลยงอนี่มาเพราะว่า รู้สึกว่าแพ็กเกจแรกเขาเนาะทุกคน ดูน่ากินดี ก็โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเมนูพี่โซเฟียแล้วก็ น้องอันนี่ แนว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่า ฟันอยากกินแล้วก็ได้กินเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะกาฝากกด like กด share กด subscribe กับช่อง Maenu channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เมนูพี่โซเฟียน้องอันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย